ป้ายยาเว็บตูนที่ยังไม่จบ รุ่นพี่สุดสวยคนนี้เป็นผู้ชาย อัปเดตทุกวันจันทร์ฮานาโอกะมาโคโตะเป็นเด็กนักเรียนมปลายที่ไม่ว่าหนุ่มคนไหนที่ได้พบได้เห็นก็ไม่อาจละสายตาไปได้เพราะความสวยสดใสน่ารัก ขนาดรุ่นน้องบางคนที่เป็นผู้หญิง อย่างน้องอาโออิยังทนไม่ไหวถึงกับมาสารภาพรัก แต่ความจริงก็ถูกเปิดเผยเมื่อมาโคโตะถอดวิกผมออกมา เพื่อเผยให้เห็นว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นผู้ชาย และอาจไม่ได้รู้สึกชอบน้องคนนั้นก็ได้ แต่เจ้ารุ่นน้องคนนี้ก็ไม่คิดตัดใจแถมประกาศว่าฉันจะเป็นรักแรกของรุ่นพี่ให้ดู หลังจากนั้นเธอก็คอยติดตามมาโคโตะแจเลยทีเดียว แต่มีคนคนหนึ่งคอยจับตามองอยู่ คนคนนั้นก็คือริวจิเพื่อนสมัยเด็กของมาโคโตะที่ดูไม่ค่อยไว้ใจอาโออิที่พยายามจะมาทำตัวสนิทสนม แต่เอ๊ะไม่ไว้ใจหรือหึงแบบไม่รู้ตัวกันแน่นะ มีการแอบเก็บรูปมาโคโตะไว้ในสมุดด้วยเนี่ย บอกเลยว่าเว็บตูนเรื่องนี้เปิดมาด้วยตัวละครที่ฉีกกฎซะทุกแบบเลย เป็นเว็บตูนแนวโรแมนซ์ที่แฝงความหวานละมุนละมุน แต่ก็แอบมีตับพังอยู่ในนั้นบ้างเหมือนกันนะ แต่ใดๆแล้วเนี่ยอ่านแล้วมันรู้สึกโดนใจในหลาย ๆ ซีนหลาย ๆ เหตุการณ์เลยเหมือนกัน แล้วสุดท้ายมาโคโตะจะได้ลงเอยกับใครกันแน่ อ่านเลยตอนนี้ที่ LINE Webtoon หลากหลายเรื่องราวอ่านได้ทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ ใครมีเว็บตูนเรื่องเด็ดประจำวันจันทร์คอมเมนต์เข้ามาป้ายยากันหน่อยนะ